เราจะพายางส้มตลาดฟิลิปปินส์นะครับเนาะ ไปครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ยางส้มตลาดฟิลิปปินส์กันซะก่อน ตอนนี้มาเนี่ยคลิปที่สอง ก็จะมีการเดินชม นะครับไปตลาดฟิลิปปินส์กัน อืม โอเค มีทั้งผู้สาวอินโดผู้สาวฟิลิปปินส์เยอะแยะเลย เมื่อนี้เฮามีโอกาสครับ เหตุงาน นะครับ เมื่อนี้เฮาเหตุงานมีโอกาสว่าง เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชม นะครับตลาดฟิลิปปินส์ เออ เอาไปกันครับชมกันครับพี่น้องบรรยากาศ
Ito ako mo.
เดินชมเดินชม